สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงรักษาและสันเทียค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงกุชพรโพโดยค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนันทิดาปักกิ่งค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงชลธิดาตะกรุดวัดค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนวัดช่องนนทรีย์ซึ่งช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนเป็นอย่างมาก จึงทำให้มีฝุ่น PM 2.5 เยอะมากขึ้น ทางโรงเรียนวัดช่องนนทรีย์ของเราจึงเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ จึงได้คิดสิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่าเครื่องฟอกอากาศขึ้นมาค่ะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่หนึ่งคือ 1 กล่อง
2 ฟิวเจอร์บอร์ด
3บรรทัด
4กรรไกร
5 ดินสอ
6 ปืนกาว
7เทป 8คัตเตอร์ 9พัดลม 10ฟิลเตอร์ฟอกอากาศแอร์รถยนต์ ขั้นตอนที่ 1 เอาคัตเตอร์กรีดกล่องให้ขนาดเท่ากับฟิลเตอร์แอร์ ขนาดแล้วเอาฟิลเตอร์แอร์เข้าไป หลังจากนั้นเราจะได้แบบนี้นะคะ
ขั้นตอนต่อไป ตัดฟิวเจอร์บอร์ดให้เท่ากับปากกล่อง และเจาะรูตรงกลางให้เป็นขนาดปากพัดลม
หลังจากนั้นเราเอามาประกอบพัดลมได้แบบนี้ค่ะ
จากนั้นเอาพัดลมใส่ในกล่อง และเจาะรูให้เป็นทางออกของสายไฟ ปิดรูตรงกลางด้วยฟิวเจอร์บอร์ดกับกล่องกระดาษด้วยเทปกาว หลังจากประกอบเสร็จนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้เรามาลองทดสอบกันค่ะ เย้สำเร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย